อ้าว
คุณผู้ชมวันนี้ไม่ใช่สะพานถล่มค่ะที่พระรามสองมีคุณผู้ชมถามมาว่าวันนี้มีข่าวสะพานพระรามสองถล่มอีกแล้วจริงไหมคะไม่ใช่ค่ะรถบรรทุกที่จอดอยู่ค่ะลื่นถลายลงมา จะบ้าตายต้อนตีสามกว่าค่ะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะคะไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวขอไปข่าวนี้ก่อนก็แล้วกันเพราะว่ามีอุบัติเหตุค่ะเป็นรถเครนเป็นเครนที่ติดอยู่บนตัวรถนะคะแล้วจอดอยู่บนทางยกระดับของโครงการก่อสร้างทางหลวงพิเศษหมายเลขแปดสิบสองหรือ
โอ ครับ อืม
เอ็ม แปดสิบสอง คือช่วงบางขุนเทียนบ้านแพ้วค่ะปรากฏอีท่าไหนไม่รู้ลื่นลงมาไหลลงมาค่ะ
อืม
ใส่รถขนส่งที่กำลังวิ่งอยู่ที่ถนนพระรามที่สองค่ะเอ่อใกล้ๆกับเซ็นทรัลมหาชัยอ่ะพี่กองอ่า
เซ็นทรัลมหาชัยใช่ใช่เออแถวนั้น
ทำให้คนขับรถขนส่งเนี่ยได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายนะคะก็ลงพื้นที่กันไปเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสามสิบนาทีของเช้ามืดวันนี้ค่ะไปถึงปุ๊บเนี่ย
อ๋อ
ทางเนี่ยมันมีลักษณะลาดชันไงคุณผู้ชมก็เลยทำให้รถที่มันมีเครนติดอยู่บนตัวรถเขาเรียกรถเฮียบ
อืม
รถเฮียบเนี่ยค่ะบรรทุกแผ่นฟินที่กำลังจะไปเก็บขาค้ำยันรถนะคะแล้วก็เคลื่อนย้ายรถออกเนี่ยมันไหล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 ลงมาก็เลยมาทับกับรถที่กำลังวิ่งอยู่บนทางคู่ขนานของถนนพระรามที่สองคนขับรถชื่อนายณัฐพลเนี่ยได้รับบาดเจ็บแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเอกชนเรียบร้อยแล้วนะคะทางหลวงจะเยียวยาผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างเต็มที่ค่ะแล้วก็เคลียร์ทางและเปิดการจราจรเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ใช่สลิงขาดตอนแรกข่าวออกมาตอนเช้ามืดคือสลิงขาดตกลงไม่ใช่ค่ะเป็นความประมาทของคนขับรถเฮียบ
อืม ครับ
แล้วยังไงอะเรียกมาเตือน
อืม
แล้วก็ผ่านกันไปแล้วก็จบกันไป
สมุดพกสมุดพก สมุดพกยังไม่เสร็จ
สมุดพกรัฐมนตรีไปเลยดีไหมแต่ว่าอันนี้เป็นคดีความค่ะจะประมาทเลินเล่อใดๆก็แล้วแต่เหตุการณ์เนี่ยมีการนำพาตัวคนขับรถแล้วก็คนที่อยู่ในเหตุการณ์ไปสอบปากคำที่เมืองสมุทรปราการและจะต้องมีการดำเนินคดีค่ะ
เออ ครับ